สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการถอดโช้คปีกผีเสื้อแล้วก็ล้อใช่ไหมคะ ปกติลูกค้าซื้อไปอ่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับการพวกโช้คพวกอุปกรณ์พวกนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับน้าเล็กกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะน้าเล็ก
ครับสวัสดีครับ
นี่นะคะเป็นช่างผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเก้าอี้สำนักงานของเราเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้จะให้น้าเล็กมาสาธิตในการถอด พวก ชิ้นส่วนของเก้าอี้นะคะ เรามารู้จักกับส่วนประกอบของเก้าอี้กันก่อนนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เอาตั้งแต่ล่างสุดก่อนแล้วกันนะคะ มันก็จะมีล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อเป็นลูกล้อนะคะ มันก็จะมีหลายแบบหลายหน้าตา ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นตัวขาขาขามันต่างกันยังไงคะนาเล็ก
อ๋อก็อันนี้ก็เป็นขาไนล่อนส่วนอันนี้เป็นขาเหล็ก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชิ้นต่อไปอะค่ะชิ้นต่อไป
ก็จะเป็นโช้ค
ตัวนี้นะคะนาเล็กยกขึ้นนิดนึง
โช้คซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ
ชิ้นต่อไปนะคะ
ก็เป็นปีกผีเสื้อตัวนี้
ปีกผีเสื้อก็มีหน้าตารูปร่างไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เรียกว่าปีกผีเสื้อนะคะ
ครับ
นี่หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะวิธีการถอดก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมคะโอเคนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันที่เก้าอี้กันก่อนนะคะอ่าเราวันนี้เราเอาเก้าอี้รุ่นฮีโร่ใช่ไหมคะโอเคนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะฮีโร่นะคะ อันนี้ทำบนโต๊ะน่าจะสะดวกกว่าเนาะ
ครับ
ตัวนี้ที่เราต้องถอดพนักพิงก็เพราะว่า เอ่อตัวแป้นของพนักพิงมันทับอยู่บนปีกผีเสื้อใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องถอด
ใช่
พนักพิงออกก่อนนะอ่ามาเริ่มกันที่ปีกผีเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่าปีกผีเสื้อนะคะเออเรายึดน็อตอยู่ที่สี่จุดนะคะ คุณลูกค้า โอเคนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราถอดปีกผีเสื้อออกจากเบาะนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ชิ้นนี้นะ เริ่มต้นจะถอด ปีกผีเสื้อก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ถอดปีกผีเสื้อ คือตัวนี้เราต้องการเปลี่ยนตัวนี้
อ่าตอนนี้สมมุติว่า ปีกผีเสื้อเสียเราต้องการเปลี่ยนแค่ปีกผีเสื้อ
ครับ
เราก็ต้องถอดปีกผีเสื้อออก
ครับผม เคาะนี่เลย
อ่าวิธีการถอดนะคะ อันนี้เราใช้ค้อนยางใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดใช้ค้อนเหล็กเราต้องใช้ผ้ารองใช่ไหมคะ
ก็เคาะ ใช้คนยาง
เพื่อกันเป็นรอยเอาผ้าอะไรก็ได้ใช่ไหมคะที่มีความหนาสักหน่อยเออ
ก็ให้ผ้า ผ้าเป็นยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ พันลักษณะนี้
พันรอบมันใช่ไหมคะ ตรงที่เราจะเคาะใช่ไหมคะ อันนี้คือ
ใช่
แค่กันไม่ให้ปีกผีเสื้อเป็นรอยนะคะ ในกรณีที่ในกรณีที่ปีกผีเสื้อยังใช้ได้
เรา
เราจะไม่
ใช่ยังดีอยู่
ไม่ต้องการทิ้งปีกผีเสื้อไปนะคะเราสามารถใช้ได้อ่าต้องเอาผ้าพันก่อนนะคะ
ใช่แล้วก็ผ้าพันอย่างนี้แล้วก็เคาะ
แต่อันนี้เราใช้ค้อนยางเนาะ
ครับ ใช่
เราก็สามารถเคาะได้เลย
เคาะได้เลย
อ่ะวิธีการเคาะคะ
ก็เคาะด้านข้างนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้หรือจะเป็นด้านนี้นะครับสองฝั่งแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นด้านนี้ ที่เคาะค่อยๆเคาะไป นะฮะ
ก็คือเคาะรอบๆใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อ๋อ ใช้แรงเยอะไหมคะ
ก็
อ่าหลุดละ
เนี่ยครับก็คือ ถ้ามันแน่นกรณีที่ใช้มันนานๆแน่นมากก็เคาะไปเรื่อยๆครับ ก็ซ้ายทีขวาทีเบี่ยงไปงี้ไปเรื่อยๆเคาะไปเรื่อยๆครับแล้วมือกำแบบนี้
อ๋อ
เดี๋ยวก็จะหลุดเอง
อ่าค่ะอันนี้อันนี้เราสามารถถอดปีกผีเสื้อออกมาได้แล้วนะคะคุณลูกค้า
ครับ ครับ
อ่าต่อไปนะคะเกิดโช้คเสียขึ้นมาบ้างอะค่ะเราจะถอดยังไงอะคะ
ครับกรณีโช้คเสียแต่ขาขาเรายังดีอยู่
อืม
เราก็ต้องเคาะแบบนี้ครับ
โอเค นี่ ก็ใช้แรงในการเคาะนะคะอันนี้มันมีเอ่อข้อควรระวังในการเคาะไหมคะนาเล็ก
แต่สมมุติถ้าเกิดโช้คเสีย
อ่า
โช้คเสียอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อ่าก็สามารถเคาะได้ไม่ต้องไม่ต้องอะไรใช่ไหมคะ
เรา ทางบริษัทส่งของใหม่ไปเปลี่ยนให้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดกรณีโช้คดียังจะเก็บไว้ ก็ต้องเอาผ้ารองก่อนเป็นถ้าเป็นลักษณะนี้
อ่า
เราก็ต้องเอาผ้าพับ แล้วรองก่อน
อืม
แล้วก็เอาค้อนเหล็กเคาะ
การที่มันหลุดง่ายหลุดยากนี่ขึ้นอยู่กับเอ่อการใช้งานไปนานๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของคนนั่งด้วยไหมคะ
ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่
อ่าก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดโช้คมันแน่นเราก็ต้องเคาะหลายๆรอบหน่อยนะคะก็เคาะวนๆประมาณตรงนี้เนาะ
จะ ครับ
ค่ะอันนี้เริ่มแน่นละ
วางไว้นิดเดียวก็แน่น
อันนี้ โอเคค่ะตัวต่อไปนะคะคุณลูกค้าเมื่อกี้ล้อมันหลุดมาแล้วเนาะ
อ่า
อ่าสมมุติว่าถ้าล้อมันยังอยู่นะคะคุณลูกค้า
ครับ
เรามาสำหรับวิธีการประกอบล้อนะคะก็แค่กดเข้าไปง่ายๆลงล็อก อ่ะสมมุติว่าถ้าเราต้องการถอดล้อนะคะวิธีการถอดล้อค่ะ
ถอดล้ออันดับแรกถ้าเกิด เอ่อถ้าเป็นผู้ชายมีแรงนะครับแค่มือกดแล้วก็ดึงออก
อืมง่ายมาก
ครับแต่สมมุติถ้าเกิดเป็นกรณีเป็นผู้หญิงนะครับ
ไม่มีแรงใช่ไหมคะ
ก็เอามือกดแล้วก็เอา ประแจครับ
อ๋อ
ช่วย
อันนี้ต้องมีประแจบอกเบอร์ได้ไหมคะหรือเอาเบอร์อะไรก็ได้
ครับ ประมาณเบอร์สิบสอง
ประมาณเบอร์สิบสองเนาะ
ประมาณสิบสองหรือสิบสี่
อืมใช่ไหมคะสอดเข้าไป
สอดเข้าไปข้างล่างแล้วก็มือกดไว้ค่อยๆแงะ อย่างเงี้ยครับมันก็จะเด้งออก
อืมก็ไม่ยากนะหนู
เป็นลักษณะคานงัดนะครับ
อันนี้สมมุติว่าถ้าเราต้องการแค่เปลี่ยนขาอย่างเดียวนะคะคือส่วนอื่นมันดีทุกอย่างเราต้องการแค่เปลี่ยนขา
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องถอดปีกผีเสื้อได้ไหม
ครับ
เราเคาะแต่ขาออกได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ต้องมีคนช่วยยก
อ่ะเรามาดูกันที่ตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเก้าอี้เอ่อขาเป็นขาไนล่อนใช่ไหมคะ ตัวนี้ถ้าเกิดจะถอดต้องถอดยังไงคะถ้าอันนี้อันนี้เฉพาะขานะคะ เราต้องการถอดแค่ขาขาของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ
ก็มีนก็ต้องยกคนละฝั่ง
อ่า
ของ
ยก
อ่าอย่างนี้
ยกยังไงนะคะ
อ่ายกขึ้นอย่างนี้เลยอ่าแล้วก็เคาะ
อ่ายกอย่างนี้
ครับแล้วก็เคาะอย่างนี้
อ่าเคาะได้เลย อันนี้ในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนขาเท่านั้นนะคะ
เคาะอย่างนี้ได้เลย ถอดขาอย่างเดียว ใช่
คือเคาะหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเคาะทุกขา
ใช่เคาะเคาะหมุนไปเรื่อยอย่างนี้แหละ
อืมหลุดมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็ ออกแรงนิดนึง ในการถอดนะคะ คุณลูกค้า อันนี้ก็ถอดก็ถือว่าถอดไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับ
เวลาใส่ก็ล้อใส่ก่อนนะคะคุณลูกค้าใส่ลูกใส่ล้อให้เรียบร้อยนะคะ
ล้อใส่ก่อน
แล้วเราก็
แล้วค่อยค่อยเสียบตัวนี้เข้าไป
อ่าเราก็รอเราก็วางลงแล้วก็ โชควางลง แค่นี้
ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
โอเคนะคะ
พอนั่งนั่งก็แน่น
ก็ อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณน้าเล็ก
ครับ
มากๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเอ่อถอดประกอบเองนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ในช่องทางของ ไลน์ แอดของ U-RO DECOR นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆที่คุณลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามานะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ